นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเข้ายื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอให้มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบวินัยและย้ายตำรวจ4นายประกอบด้วยพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรีพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษม ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1และพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1เนื่องจากบกพร่องต่อหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามระเบียบในการชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงษ์นักแสดงสาวชื่อดังและนำพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเข้าสู่สำนวนการสืบสวนสอบสวน นายอัจฉริยะเปิดเผยว่าตนเองได้รับข้อมูลมาว่ามีหมอของสถาบันนิติเวชได้นำศพของคุณแตงโมออกมาเพื่อสร้างหลักฐานเท็จนั่นคือการสร้างบาดแผลเพิ่มเพื่อให้เข้ากับใบพัดเรือรวมถึงภาพบาดแผลที่ถูกอ้างอิงในวันแถลงข่าวซึ่งเป็นบาดแผลรูปตัวเองนั้นก็มาจากทีมแพทย์จากสถาบันนิติเวชซึ่งได้ส่งให้กับตำรวจนำมาประกอบการแถลงข่าวไม่ใช่เป็นการนำมาจากเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตตามที่ตำรวจชี้แจงแต่อย่างใดดังนั้นการที่ตำรวจโกหกแล้วโกหกอีกนั้นจึงไม่มีความน่าเชื่อถืออีกต่อไปนายอัจฉริยะเปิดเผยอีกว่าบาดแผลของคุณแตงโมก่อนที่จะมีการนำไปชันสูตรรอบ2นั้นมีมากกว่า 11 บาดแผล และมีการพยายามทำให้บาดแผลดูสอดคล้อง เข้ากับใบพัดเรือซึ่งตนเองคาดว่าที่จริงแล้วเกิดจากมีดหรือของมีคม นายอัจฉริยะกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าถ้าไม่มีพลตำรวจตรีอักษรย่อต่อเต่ามาเป็น backup ให้คนบนเรือ หมายความว่าถ้ามีการสอบสวนโดยไม่มีการทุจริตคนบนเรือที่เป็นคนร้ายตัวจริงก็คงไม่รอดอีกทั้งล่าสุดมีคนโทรมาเสนอเงื่อนไขหรือข้อเสนอให้ตนเองหยุดความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมแต่ก็ไม่สามารถหยุดตนเองได้เพราะต้องการให้เกิดความยุติธรรมในสังคมและในวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ตนเองจะแถลงข่าวเปิดเผยข้อเท็จจริงทั้งหมดอีกครั้ง